คือจะเป็นคนที่เวลาที่มีไอเดียเกิดไอเดียที่จะทำงานใช่ไหมคะพอมีไอเดียแล้วเนี่ยจะ
อืม
หยุด
อืม
แล้วก็จะไปเหมือนกับ วางเมาส์แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
อืม
เหมือนกับความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่นั่งต่อไม่ทำให้เสร็จ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยประจำเลยอะ
อืมอืม เวลาที่เราเฉอะค่ะ มันจะมีสองสาเหตุหลักๆเลยนะ กลัว ทำแล้วมันไม่สำเร็จ กับสองกลัวทำแล้วมันสำเร็จ บางคนน่ะจะเข้าใจแบบแรกว่ามันมีแค่แบบเดียวคนเรากลัวเลยหยุดไว้ก่อนกลัวไม่สำเร็จอันเนี้ยมีเชื่อไหมว่าแบบที่สองมีเยอะพอๆกับแบบแรก เพราะเขาอะค่ะไม่เห็นว่าไอ้ภายใต้ข้างหลังอยู่ที่เราไม่กล้าสำเร็จอะ มันมีความกลัวอะไรบางอย่างอยู่นั้นเช่นถ้าเกิดฉันสำเร็จไปฉันจะเหนื่อยกว่านี้ปะวะ ถ้าฉันสำเร็จไปฉันจะต้องห่างจากครอบครัวกว่านี้ปะวะถ้าฉันสำเร็จไปฉันจะ รับมือกับคนที่เกลียดฉันได้ปะวะ แล้วมันซ้อนแล้วก็มันซ่อนอยู่ เออจนเราไม่เห็นเลยว่าจริงๆมันเกิดจากอะไรฉะนั้นเราต้องค่อยๆตอนนี้ครูหยอดไว้แค่นี้ก่อนแล้วลองถามตัวเองว่ากลัวอะไร กลัวอะไรกลัวที่หรือเป็นแบบ type แรกคือเฮ้ยถ้ามันไม่สำเร็จ หลังจากนั้นฉันกลัวอะไรถ้าสมมติไอเดียนี้มันไม่ work เชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะอะไรเช่น ครูเช็คมาจากตัวเองเนี่ย สมมติว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรารู้เลยว่าถ้าเราทำ self talk เรื่องนี้ชีวิตเราจะดีขึ้น แต่ทำไมเราแตะไว้เราไม่ทำ เพราะเราเข้าใจว่าไอ้วิธีนี้เป็น the only way อ่ะคือนึกว่าการทำ self talk จะเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วถ้าเกิดฉันทำไปแล้วแล้วมันไม่ดีขึ้นแปลว่าฉันไม่มีทางไปแล้วนะงั้นฉันเลยยังไม่ทำเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงไว้ก่อนให้มีหวังเล็กๆว่าอาจจะมีทางแต่ไม่ทำ เข้าใจที่ครูพูดไหมคะเช่นช้าๆนะสมมุติว่า สมมุติว่าอะไรดีสมมุติว่าเราเป็นคน ขี้โมโห มาเรียนวันนี้ปุ๊บ ครูง้อให้วิธีไปว่าเฮ้ยเรากลับไปทำอันนี้กันเรากลับไปทำ วิธีเปลี่ยนภาพในหัวอ่ะสมมุตินะเราจะซ้อมเปลี่ยนภาพในหัว แล้วคุณก็รู้เลยวิธีนี้น่าจะ work แต่คุณกลับไปคุณจะไม่ทำ เพราะคุณรู้ว่าแล้วถ้ามันทำแล้วฉันไม่ work อ่ะ ฉันจะหมดหนทางแล้วนะ นึกออกไหมฮะคุณก็เลยเลี้ยงประคอง การที่คุณเป็นอย่างเงี้ยแล้วมีจิตเชื่อลึกๆว่ามันอาจจะมีวิธีอื่น แล้วไม่เปลี่ยน นึกออกไหมฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้วิธีเราต้องถาม ถามตัวเองจริงๆว่าถ้ากูไม่เปลี่ยนวันนี้ ชีวิตกูข้างหน้ามันจะเป็นยังไงวะ ห้าปีสิบปีข้างหน้ามันจะเป็นไงคนรอบข้างคนที่เรารักมันจะเป็นยังไง เราจะสูญเสียอะไรกับตัวเองบ้าง นึกออกไหมคะแล้วเราถึงค่อยกลับมาแล้วลองแล้วเชื่อเถอะว่ามันไม่มีหนทางเดียว ทำไปก่อน วิธีที่ครูให้จะไม่ได้เป็นแค่หนทางเดียวขอให้ทำไปก่อน mindset ให้เชื่อไว้อย่างนี้ก่อนว่ามันต่อให้อันนี้ไม่ work มันมีอีกแต่ขอทำอันนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน